มาเด้อกินข้าวพี่น้อง กินเข่านำกันแซ่บๆบักพริก ปลาทู ผัก แค่นี้พอ กล้วย ดีบักไงนึง เห็นไหมนี่ มาละ แซ่บ ครับ ปลาทู อืม อืม บัวบก ครับบัวบก มาละพี่นก มาอ่อนๆเลย จำพริกแบบบ้านนอก สมัยโบราณ ใส่กระเทียมใส่หอม ใส่ผงนัวใส่น้ำปลา ต้มน้ำปลาร้าใส่หน่อยหนึ่ง น้ำปลาร้าต้มใส่ตะไคร้ ปลาทู กรอบดี อืมครับ มะระขี้นก ลดน้ำตาลในเส้นเลือด จำ จังสี่เลยนี่ อืม ครับ กินง่ายๆ นี่อย่างก็กินนั่น ว่าชีวิตยุ่งยาก ถ้ากฎระเบียบหลายมันยุ่งยาก ชีวิต ต้องกินแบบง่ายๆนี่ผักชีล้อมนะครับ สมัยก่อนเนี่ยอยู่บ้านนอกหลายครับ นี่บ่มีแล้ว ดับแนวเบิด หอม เฮ็ดแกงอ่อมแซ่บยีหล่ำ ใบบัวบก กินยังยังก็แซ่บครับ งอนใส่ดีเลยเนี่ย เนาะ เนาะพี่น้อง โลหกสิบบาท มีราคาครับ อยู่ในเมืองมีราคาเบิด อยู่ในเบิดนี่แหละผักครับพี่น้อง คนมากินผักครับ กินเบิดเลย เมนูผักผัก
ปลาทูมาแล้วครับปลาทูปลาทูนึ่งสดใหม่หอมมันมาแล้วครับ
นี่ปลาทูทอดไหม แซ่บ กรอบ กินปุ๊บฉลาดปั๊บ โอเมก้าสูง ปลาทูครับ โอเมก้าสูง เบิดเลยผัก ครับ นะพี่น้อง ลองตามกินมาด้วยพริกสิแซ่บ บอกให้อย่างเลย หอมหอมแดงเอาหอมแดงแล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกไปคั่ว คั่วให้มันหอม แล้วก็มาตำครับ ปรุงเครื่องด้วยผงนัวและน้ำปลา ถ้าคนมักเปรี้ยวก็ใส่มะนาวลงไปหน่อยหนึ่งแซ่บ แต่ผมบ่มักส้มปานใด มักแบบโบราณแบบนี้ มันสูตรโบราณครับ มาแต่น้อยแม่ให้แต่กิน ตำย่างมา ผัก เบิด กินเบิดผัก มีประโยชน์ ปลาทู อืม มาละ อืม อืม ครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้กันกัน แซ่บ เมนูง่ายๆเฮ็ดกินง่ายๆ อยู่กันแบบง่ายๆสบายๆบ่ต้องไปอะไรมากมาย ครับขอบคุณหลายๆครับครับไปแล้วครับ